ใครรอคนละครึ่งพลัสเฟสสองอยู่ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ เป็นวิธีการอัปเดตยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังเพื่อเตรียมตัวรับโครงการนี้ หลังจากการเลือกตั้งนะคะ เราก็จะได้ยินข่าวมาตลอดเลยว่าเขาพร้อมเดินหน้าต่อโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นนโยบายเรือธงในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น และก็เป็นนโยบายที่ค้างคาอยู่นะคะ หลังจากที่มีการประกาศยุบสภา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ นายกก็บอกไว้ว่ามาแน่สำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองนี้นะคะก็เป็นอันชัดเจนว่าแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มด้วยกัน ก็คือหนึ่งนะคะกลุ่มคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการ และกลุ่มคนที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุอุทกภัย และจังหวัดที่มีการสู้รบตามแนวชายแดนจำนวน ห้า ล้านสิทธิ์และส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นสำหรับประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการแล้ว ห้า ล้านสิทธิ์ ซึ่งคาดว่าผู้มีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสสองนี้นะคะมีทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สิบ ล้านคน จะได้รับเงินช่วยเหลือตลอดโครงการ สองพัน บาท แล้วก็สามารถใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เหมือนเดิมนะคะ ใช้สิทธิ์ผ่าน G Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ สามารถดาวน์โหลดมายืนยันตัวตนไว้รอได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ปิด Wi-Fi เลย กดยินยอมและยืนยัน เพื่อยอมรับเงื่อนไขการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล กดยินยอมให้แอปพลิเคชันเป๋าตัง ขอความยินยอมตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ เริ่มต้นการใช้งานด้วยการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและหมายเลขโทรศัพท์ รอรับรหัส โอ ที พี แล้วก็กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบ ทำการสแกนใบหน้านะคะ ขยับใบหน้าให้อยู่ในวงกลมตามที่แอปพลิเคชันแจ้งเลยค่ะ สแกนหน้าเสร็จแล้วก็ตั้งรหัส PIN กดยอมรับข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขต่างๆ หลังจากนั้นกดรหัส PIN อีกครั้งเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังกดให้ความยินยอมการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า พี ดี พี เอ กดเข้าหน้าหลักแอปเป๋าตังถ้ามีรูปของเราชื่อของเราขึ้นอยู่ในโปรไฟล์แล้วนะคะ ก็เป็นอันสมัครแอปเป๋าตังเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีโครงการมาก็จะมีแบนเนอร์นะคะให้เรากดรับสิทธิ์แค่นี้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ อยากจะเข้าร่วมโครงการรอโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสสองนี้อยู่ทำตามกันได้เลย ติดขัดตรงไหนอยากให้ทำคลิปบอกเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกกันไว้ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ